รักษาสตินะครับรักษาสติ การที่เรารักษาสติไว้ได้นั้น ทำให้ ไม่ต้องไปตาม รูป ที่เกิดขึ้นเสียงที่เกิดขึ้น กลิ่นที่เกิดขึ้นรสที่เกิดขึ้นสัมผัสที่เกิดขึ้นธรรมารมณ์ที่เกิดขึ้น ที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไปนะครับสติก็ยังดำรงอยู่ เป็นการรักษาสติไว้นะครับไม่ให้เสียสติ เพราะว่าถ้าเราไม่รักษาสตินี่เราก็จะสติแตกนะครับเสียสติสติไม่ดีขาดสติหมดสติ ฉะนั้นการรักษาสติจึงเป็นสิ่งจำเป็นมากนะครับเพราะว่า พระอรหันต์ท่านสมบูรณ์ด้วยสติเพราะท่านรักษาสติไว้ได้ แต่ปุถุชนนั้นขาดสติตลอดนะครับได้ยินเสียง นะครับไม่ว่าเป็นเสียงนั้นจะแปลว่าเป็นการสรรเสริญหรือนินทา รูปที่แสดงกริยาพฤติกรรม ที่น่าพอใจไม่น่าพอใจน่ารักน่าชัง หรือว่ากลิ่นที่ เหม็นหรือหอมนะครับรูปที่สวยไม่สวยกลิ่นที่หอมไม่หอมรส สัมผัสนะครับเปรี้ยวหวานมันเค็มร้อนเย็นอ่อนแข็ง เสียงที่น่าชอบใจเสียงดังเสียงเบา นะครับหรือว่าอารมณ์ที่เกิดขึ้นนะครับที่น่าพอใจไม่น่าพอใจเนี่ย การรักษาสติไว้ให้มั่นคง นะครับให้มั่นคงไม่หวั่นไหว ไปกับอารมณ์ที่มา กำหนัดขัดเคืองมาลุ่มหลงมามัวเมามา การที่เรารักษาสติไว้ได้นะครับทำให้ไม่เสียสติ ไม่ขาดสติ หรือว่า ไม่ทำให้คิดพูดทำ ด้วยการเสียสติ การเสียสติเราจะยกตัวอย่างได้ง่ายๆเช่นคนเมาเมายาเมาเหล้าเมาสิ่งเสพติด นะครับมึนเมา ขาดสติคิดพูดทำพฤติกรรมที่แสดงออกไป นะครับจะเต็มไปด้วยความขาดสติก็จะ ไม่งามนะครับก็จะเบียดเบียนตัวเองและผู้อื่นให้ยุ่งยากเดือดร้อน ขับรถถ้าขาดสติ ไม่ได้รักษาสติไว้ ก็จะเกิดอุบัติเหตุ นะครับการยืนเดินนั่งนอนคิดพูดทำการเคลื่อนไหวต่างๆเนี่ย การรักษาสติจึงจำเป็นมาก ถ้าเราไม่ตั้งสติดีๆนะครับไม่รักษาสติดีๆเนี่ย มันก็จะเสียสติ นะครับฉะนั้น การรักษาสติไว้นะครับมีค่า นะครับมีค่ามากเพราะว่าการที่เรารักษาสติไว้ มันทำให้เรารักษาศีลได้รักษาสมาธิได้ด้วย นะครับแล้วก็รักษาปัญญาไว้ได้ด้วย เพราะเมื่อใดที่ขาดสติปัญญาก็หมดสมาธิก็หมดศีลก็หมด ฉะนั้นการรักษาสติไว้ไม่ว่ายามที่เราต้องเจอ ภัยธรรมชาติ แผ่นดินไหวน้ำท่วมพายุภัยสงคราม หรือว่าเกิดจากธาตุขันธ์ที่มันเปลี่ยนแปลง มันกำลังแก่กำลังเจ็บกำลังตาย ธาตุขันธ์ที่กำลังเป็นโรคที่มันกำลังกำเริบ นะครับ การมีสติเนี่ยทำให้เราไม่ตื่นตระหนก ไม่ตกใจไม่กลัว กับสิ่งที่ มันเกิดขึ้น ธรรมชาติ ที่เกิดขึ้นเปลี่ยนแปลง เราก็จะอยู่อย่างมีสติ นะอยู่กับสติ นะไปไหนมาไหนทำอะไรด้วยสติ เพราะว่าถ้าขาดสติสักอย่างเดียวนี่ ความรู้ความเข้าใจความเชื่อความต้องการที่เรามีมันจะทำร้ายเรา ทำร้ายผู้อื่นให้เกิดการเบียดเบียนคิดผิดพูดผิดทำผิดไม่ถูกกาลเทศะบุคคลชุมชนสถานที่ นะครับก็นำความยุ่งยากเดือดร้อนมาสู่ตนและผู้อื่น ฉะนั้นการที่เรามีสติ คุ้มครองรักษาปกป้อง ชีวิตไว้ได้ ถึงแม้จะต้องสูญเสียชีวิตถ้าเรายังมีสติ เราก็จะนิพพานได้ นะครับมัน เย็นใจ มันสงบได้ นะครับมันผ่อนคลายได้ ความไม่กลัวไม่กังวลไม่วิตกไม่ทุกข์ร้อนไม่เดือดร้อนเพราะการมีสติรักษา นะครับมีสติ การที่เรามีสตินี้เองทำให้เราไม่เหนื่อย นะครับทำให้เราไม่เหนื่อย ไม่ทุกข์ยากไม่ลำบากในการใช้ชีวิต เพราะว่า เราขาดสตินะครับใจก็ไม่ดีอารมณ์ก็ไม่ดีความรู้สึกก็ไม่ดีมันเปลี่ยนแปลงตลอด ความเปลี่ยนแปลงนี้ถ้าเรามีสติเราจะรับมือกับมันได้ นะครับเราจะเอาอยู่ เราจะสามารถที่จะดำรงอยู่อย่างไม่หวั่นไหว ไม่สะดุ้งไม่ กังวลไม่ห่วงหน้าห่วงหลังนะครับไม่หวาดผวา เพราะว่าสติที่ดีนะครับตามรักษาสติ เพราะว่าเมื่อเรารักษาสติได้นะครับเราก็จะไม่เสียอารมณ์ ไม่เสียความรู้สึกไม่เสียใจไม่คิดมาก นะครับไม่ว้าวุ่น ไม่วุ่นวาย เพราะว่าชีวิตที่อยู่เย็นเป็นสุขนะครับชีวิตที่ ปลอดภัย นะครับชีวิตที่อบอุ่น ก็ด้วยการมี สตินะครับการมีสติแล้วต้องรักษาสติ เราอาจจะไม่มีลาภไม่มียศไม่มีสักการะชื่อเสียงบริวารไม่ดีเด่นดังไม่เก่งกล้าสามารถอะไร แต่เรามีสติ นะครับเรามีสติเราก็จะ ผ่านพ้นความทุกข์ ไปได้ เพราะว่า ทุกข์ที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนี่ย นะครับเพราะเราขาดสติ ขาดสติมัวแต่เพลินคิดเพลินพูดเพลินทำ เพลินดูเพลินฟังเพลินอ่านเพลินเขียนเพลินใช้ชีวิต เพลินเรียนเพียรทำงาน เพลินอยู่กับสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยเพลินหาอยู่หากินไปวันๆนะครับ เพลินสะสมลาภยศสักการะชื่อเสียงบริวารแต่เมื่อเราขาดสติในการคิดพูดทำเพียงครั้งเดียว สิ่งที่เราได้มีเป็นไม่ว่าลาภยศสักการะชื่อเสียงบริวารความมั่งคั่งร่ำรวยมันจะหายไปในพริบตา เพราะว่าไปผิดศีลผิดธรรม นะครับไปผิดกฎหมายผิดกฎระเบียบกติกามารยาทในสังคม นะครับเราก็จะเสื่อมเจอความประมาทคือการที่ไม่มีสตินั่นเองก็คือความประมาทความเสื่อมโทษทุกข์ความยุ่งยากเดือดร้อน นะครับติดคุกติดตาราง ผิดกฎหมายขึ้นมา เสียอวัยวะเสียชีวิตเสียทรัพย์สมบัติทุกอย่างจะเสียหมด เพราะเราไม่ได้รักษาสติ เราโมแต่ไปรักษาหน้าตารักษาเกียรติรักษาชื่อเสียง เราก็จะรักษาไว้ไม่ได้เพราะเราขาดสติเฉพาะหน้า นะครับกับบุคคลกับ เรื่องราวกับเหตุการณ์ปรากฏการณ์สถานการณ์ต่างๆ ก็จะมีการกลั่นแกล้งว่าร้ายกล่าวร้ายทำร้ายใส่ร้าย นะครับก็จะเสียอารมณ์เสียความรู้สึก เกิดความรักโลภโกรธหลงเกิดความคาดแค้นอาฆาตพยาบาทอิจฉาริษยาหึงหวง ว่าร้ายกล่าวร้ายทำร้าย ก็เพราะเราขาดสติ ไม่ได้รักษาสติ การไม่รักษาสตินี้ก็จะ มีปัญหาขึ้นมานะครับฉะนั้นรักษาสติไว้ เมื่อรักษาสติไว้เราก็รักษานิพพานไว้ได้ นะครับไม่เป็นไปกับอคติ นะครับไม่ลำเอียงไม่ไปกับคติ นะอบายมุขอบายภูมิ หรือว่าความยุ่งยากเดือดร้อนที่เกิดขึ้น ฉะนั้น รักษาสติไว้ รักษาสติไว้เพราะว่า เมื่อเรามีสติอยู่ ทุกอย่างจะได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้ นะครับทุกอย่างจะได้ รับการดูแลใจใส่ได้ เพราะถ้าหากเรายัง ขาดสติอยู่ นะครับคิดพูดทำนี่ก็ ยังผิดพลาดพลั้งเผลอประมาทได้ ฉะนั้นรักษาสติไว้ไม่ว่า เราทำงานเรียนใช้ชีวิต นะครับดำเนินชีวิตไปในแต่ละวันแต่ละขณะ ให้มีสติรักษาไว้ อย่าเสียอารมณ์อย่าเสียความรู้สึกอย่าเสียใจอย่าคิดมากอย่าพูดมากอย่าทำมากในเรื่องที่มันเป็นทุกข์ เพราะคนเราทุกข์เพราะว่าไม่มีสตินี่แหละ เพราะการขาดสติมันทำเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ทุกข์ตัวเองและผู้อื่นมันจะเนื่องกันไปหมด ฉะนั้นก็เลยรักษาสติไว้ก่อน เพราะทุกครั้งที่เรารักษาสติ เราไม่ประมาท การดำเนินชีวิตจะเป็นไปอย่างราบรื่นเรียบร้อย รุ่ร่วง ฉะนั้น รักษาสติไว้ก่อน ทุกครั้ง ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้น การมีสติ ช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้น นะครับช่วยให้ชีวิตเรานั้นไปถึงฝั่ง คือนิพพาน ทางโลกก็ทำให้เรานั้นสำเร็จสมหวังได้ แต่เมื่อเราสำเร็จสมหวังแล้วอย่าประมาท ต้องรักษาสติอยู่เสมอ เพราะว่าการรักษาสติได้ ก็ช่วยชีวิตตัวเองและผู้อื่นได้ ช่วยให้การหาอยู่หากินหาใช้หาจ่าย ได้อย่างปลอดภัย ฉะนั้นรักษาสติไว้และชีวิตเราจะปลอดภัย อย่าคึกคะนอง อย่าสนุกสนาน อย่าเอาใจแต่อารมณ์แต่ความรู้สึกเป็นใหญ่ อย่าเอาแต่ความคิดความเห็นความเชื่อความต้องการเป็นใหญ่ ให้รักษาสติ เพราะเมื่อรักษาสติแล้ว คนเราถ้าสติดีอะไรก็ดีขึ้นหมดแหละ นะหมดหนี้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย หมดเวรหมดกรรมหมดกิเลสหมดวิบาก ฉะนั้น เราจะผ่านพ้นทุกเรื่องราวในชีวิตไปได้ ด้วยการตามรักษาสติ นะครับ เมื่อเรารักษาสติได้ เราก็ทำชีวิตตัวเองให้มั่นคง มั่งคั่งได้ ทำชีวิตตัวเองให้หมดหนี้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย หมดเวรหมดกรรมได้ ฉะนั้นรักษาสติไว้ก่อน เพราะทุกครั้งที่เรารักษาสติ ชีวิตเราก็มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้น นะครับ สิ่งที่ไม่ดีก็ไม่เข้ามาในชีวิตเรา รักษาสติไว้ นะครับ รักษาสติไว้ เพราะว่าถ้าเรามัวเมาหมกมุ่นเพลิดเพลิน พอใจอยากใคร่มาก แสดงว่าเราขาดสติมากจนหมด ฉะนั้นการรักษาสติให้สติสมบูรณ์ ให้สติมั่นคง ให้สตินั้นบริสุทธิ์สะอาดสงบสว่าง ให้สตินั้นตั้งมั่นอุเบกขาสำรวมอยู่ได้ นะครับ หลุดพ้น นะครับ เป็น สติที่ว่างสว่างสงบเย็น เป็นสติที่ดูแลรักษาตัวเองได้ ฉะนั้นตามรักษาสติไว้ นะครับ เมื่อเรารักษาสติแล้ว สติดีสักอย่างอะไรก็ดีหมด นะครับ ชีวิตก็ดีขึ้นนะครับ ฉะนั้น รักษาสติ นะครับ รักษาสติไว้ เมื่อเรารักษาสติไว้ เราก็รักษาศีล รักษาธรรมไว้ได้ นะครับ เราก็จะไม่เดือดร้อน ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่เครียด ไม่เก็บกด ไม่กดดัน นะครับ ไม่เคร่งครัด ไม่เคร่งเครียด ไม่ใช้ชีวิตอย่างประมาท นะครับ เพราะว่าการรักษาสตินี้ทำให้เราเว้นอบายมุขอบายภูมิ หรือว่าทุจริตนิวรณ์อาสวะต่างๆ หมดกรรมกิเลสวิบากได้ รักษาสติไว้จะได้ไม่ถูกกิเลสหลอก ไม่ถูกความคิด ไม่ถูกอารมณ์ความรู้สึกมันหลอกเอา ไม่ถูกคำพูดการกระทำของตัวเราเองและผู้อื่นหลอกนะครับ ฉะนั้นรักษาสติไว้จะได้อยู่นอกเหนือ นะครับ จะได้ไม่เสียเวลา ไม่เสียความรู้สึก ไม่เสียใจ ไม่เสียอารมณ์นะครับ จะได้ไม่เสียชีวิตไปกับเรื่องราว ที่ไร้สาระ รักษาสติไว้ นะครับ จะได้ไม่คิดพูดทำผิดพลั้งพลาดประมาท นะครับ ฉะนั้น อะไรก็ตามนะครับ อาจจะขาดแคลนขาดเหลืออะไรบ้างก็เรื่องธรรมดา แต่การขาดสตินี่เป็นเรื่องใหญ่โตมาก เป็นเรื่องสำคัญมาก คันอย่าให้ขาด ให้รักษาสติไว้ รักษาสติได้ดี รักษาชีวิตไว้ได้ดี ทุกอย่างก็ดีขึ้นเอง ไม่มีอะไรน่ากลัวน่ากังวลน่าห่วงนะครับ ขอเพียงเรารักษาสติไว้นะครับ ทุกครั้งที่เรารักษาสติชีวิตเราก็ดีนะครับ ทุกครั้งที่เรามีสตินะครับ ชีวิตเราก็ดี ฉะนั้นการจะดีโดยที่ว่าไม่ดีแตกนะครับ ก็ต้องรักษาสติไว้นะ รักษาสติไว้ ทุกๆชีวิตนะครับ ถ้าหมดสติก็จบแล้วนะครับ ไม่มีความหมายอะไร การรักษาสติหมายความว่าเป็นการรักษาชีวิตไปด้วย ฉะนั้นรักษาสติดีๆ ถ้ามันสุดวิสัยจริงๆทุกเรื่อง เราก็ยังถึงต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย เราก็ยังนิพพานอยู่ได้ เย็นอยู่ได้ ว่างอยู่ได้ สงบอยู่ได้นะครับ ปล่อยวางได้ ไม่เดือดร้อนนะครับ ไม่ว้าวุ่นนะครับ ไม่เศร้าโศกเสียใจอะไร ปล่อยวางได้ ไม่ยึดติดยึดถือยึดมั่นอะไร เพราะว่าเรามีสตินะรักษาสติอยู่ ฉะนั้นให้เราทุกท่านทุกคนรักษาสติไว้ดีๆนะครับ รักษาสติด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ รักษาสติ